สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะในช่วงนี้มารับชมทันข่าวเวลา 15 นาฬิกากับดินสอสีพนิดาเขื่อนจินดากันสักครู่ค่ะคปท.พร้อมมวลชนเดินทางไปยังพรรครวมไทยสร้างชาติกดดันให้ออกจากการร่วมรัฐบาล กลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.และแนวร่วมกลุ่มต่างๆนำมวลชนรวมตัวโดยใช้รถสองแถวขนาดใหญ่และรถเครื่องเสียงเดินทางไปยังพรรครวมไทยสร้างชาติเพื่ออ่านแถลงการให้ออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีโดยมีการนัดรวมตัวกับกลุ่มต่างๆที่บริเวณกระทรวงการคลังจากนั้นได้เริ่มตั้งขบวนเดินถือธงชาติและป้ายข้อความแสดงสัญลักษณ์มุ่งไปที่บริเวณหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติให้ออกจากการร่วมรัฐบาลพร้อมรณรงค์ต่อต้านนายกรัฐมนตรีที่มีการเผยแพร่คลิปพูดคุยกับอดีตผู้นำกัมพูชาโดยเชิญชวนประชาชนมาร่วมชุมนุมขับไล่นางสาวแพทองธารชินวัตรให้ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในวันที่ 28 มิถุนายนนี้อีกด้วย เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานายรณรงค์ทิพย์สิริรองอธิบดีกรมการปกครองชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องฝ่ายปกครองจังหวัดพะเยาตำรวจภูธรจังหวัดพะเยาและตำรวจภูธรภูซางเปิดปฏิบัติการพิทักษ์ภูซางบุกจับร้านคาราโอเกะหลังได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนว่ามีการนำเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีมาให้บริการลูกค้าและขายบริการทางเพศอย่างเปิดเผยจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าร้านคาราโอเกะแห่งนี้ไม่มีใบอนุญาตให้เปิดสถานบริการภายในร้านพบพนักงานหญิง 6 คนหนึ่งในนั้นเป็นเด็กหญิงจากการสืบสวนพบว่าเจ้าของร้านเป็นคู่สามีภรรยามีพฤติการรู้เห็นและได้รับผลประโยชน์จากการค้าประเวณีเจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควรและร่วมกันค้ามนุษย์เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ทำการช่วยเหลือผู้เสียหายคัดกรองและคัดแยกโดยสหวิชาชีพและเตรียมนำตัวส่งเข้าบ้านพักเด็กเพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจจากการตกเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
กลับมารับชมทันข่าวในช่วงสุดท้ายเวลา 16 นาฬิกาในช่วงนี้สวัสดีค่ะ